สวัสดีครับแฟนคลับลุงโตโน่ ก็อ่านมาได้เยอะเลยเนาะแต่ถ้ามีใครรู้สึกบ้างว่าสงสารราชาปีศาจราชาผี ว่าเชิงบ้างว้าเชิงว่าเชิงหรือซันหลัง <laughs> โดนนายเอกของเรานี่โอ้โห เป็นราชาผีที่ ให้ใจดีเปล่าไม่รู้เนาะแต่สุขจะโดนย่ำยีอยู่ฝ่ายเดียว <laughs> อ่าโอเคโอเค ตอนที่อะไรนะสี่สิบเนาะ ตอนที่สี่สิบเฟิงซินอยู่ใกล้เขาสองคนที่สุดเขาจ้องเสี่ยเหลียนเขม็งความตกตะลึงบนใบหน้าฉายชัดจนปิดไว้ไม่อยู่มู่ฉิงกับแววตาไหววูบในความตกตะลึงที่พยายามข่มกั้นเอาไว้ ยังแฝงไปด้วยความตื่นเต้นอยู่รางๆสื่อชิงเสียนจับหมิงอีนอนราบกับพื้นพลางกล่าวว่าเซียนชิวเจ้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าหากว่าองค์ไท่จือเป็นราชครูฟางสินผู้นั้นไหนเจ้าถึงเพิ่งมาจำได้ตอนนี้เล่าเวลานี้เองบุรุษผู้หนึ่งที่ยืนอยู่ด้านข้างก็กล่าวขึ้นชิงเสียนเจ้าไม่รู้อะไรเสียแล้วราชครูฟางสินตามคำร่ำลือมักชอบทำตัวโดดเดี่ยวลึกลับเย็นชาไม่เคยเผยโฉมหน้าที่แท้จริงแต่ไหนแต่ไรล้วนสวมหน้ากากเงินมาตลอดองค์ชายไท่หัวย่อมไม่เคยเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของเขามาก่อนกระมังคำกล่าววาจานี้ผู้กล่าววาจานี้เอามือกอดอกยืนห่างออกไปด้านหนึ่งเป็นเผยหมิงนั่นเอง สื่อจิงเสียนเห็นหน้าเขาก็ไม่ค่อยจะชอบใจนักพลางกล่าวพลางโบกแส้ปัดไปในมือในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็กล่าวได้ว่าไม่เคยมีใครเห็นหน้าตาของราชครูฟางสินว่าเป็นคนอย่างไรไฉนแม่ทัพเผยถึงกล่าวน้ำเสียงมั่นใจนักเล่าว่าองค์ชายเซียนเล่อก็คือราชครูฟางสิน ตอนเขาออกไปทำงานกับเซี่ยเหลียนยังแสดงกริยาบ้าบอไปได้สารพัดชวนให้ขบขันยิ่งนักพอมาถึงสวรรค์ชั้นบนกลับเปลี่ยนท่าทีไปอย่างสิ้นเชิงเปี่ยมด้วยความมั่นใจตัวเองอย่างยิ่งยวดทุกกริยาท่าทางล้วนให้ความสำคัญต่อภาพลักษณ์เป็นอย่างยิ่งแต่และเวลานี้เองร่างในชุดขาวเดินออกมาจากด้านในของตำหนักเขาพอเขาออกมาปวงเทพนั้นต่างรู้สึกสบายใจขึ้นขุนนางเทพในตำหนักที่เดิมทีพูดคุยกันดังเสียงดังเซ็งแซ่รีบเข้าประจำที่ตนเองอย่างเรียบร้อยค้อมกายกล่าวว่าท่านมหาเทพตี้จิน จินอูยกมือขึ้นเล็กน้อยบรรดาขุนนางเทพต่างยืดกายขึ้นอีกครั้งจินอูตรงรีเข้ามายามเดินเฉียดผ่านเสี่ยเหลียงก็ตบที่แขนขวาเขาที่หนึ่งเลือดที่เดิมทีหยดติ้งติ้งลงมาตามชายแขนเสื้อเสี่ยเหลียงพลันหยุดไหลทันทีหลังจากตรวจดูอาการหมิงอูก็หนึ่งจินอูก็กล่าวว่าไม่มีบาดแผลสาหัสเจ้าพาเจ้าพระสุธาไปพักผ่อนให้ได้ดีก่อน เทพโอสถสี่ท่านจึงถลันเข้ามาประคองหมิงอีลงไปสื่อชิงเสียน้ำท่าเหมือนออกอยากจะตามไปดูอาการเขาด้วยแต่เนื่องจากดูสถานการณ์ในตำหนักเสินอู่แล้วยังคงวางใจไม่ลงเลยยืนนิ่งไปไม่ไปไหน ท่านมหาเทพเอามือไพร่หลัง กลับไปนั่งที่บัลลังก์ด้านบนแล้วกล่าวว่ามาเถิดมาเถิดเกิดอะไรขึ้นอีกเหตุใดไท่หัวถึงได้จับเซียนเล่อแน่นไม่ยอมปล่อยเช่นนี้แล้วเซียนเล่อใหญ่ต้องก้มหน้าเช่นนั้น หลางเสียนชีมองเซียเหลียนเห็นเขายังคงไม่พูดไม่จาอีกทั้งตอนนี้รอบด้านกระตวนเต็มไปด้วยขุนนางเทพไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหนีไปจึงคลายมือออกหันไปค้อมกลายคำนับคำมหาเทพตี้จิน บุคคลผู้นี้เมื่อหลายร้อยปีก่อนใช้ชื่อว่าฟางซินสังหารครอบครัวกระหม่อมทำลายแคว้นกระหม่อมกระหม่อมต้องการสู้กับใครรู้ดีรู้ชั่วกันไปขอตี้จินโปรดเป็นพยานในครั้งนี้ด้วยพะเยาค่ะ ในตำหนักเซินอู่ยามนี้หากมีใครที่ไม่ได้เคยยินชื่อราชครูฟางซินมาก่อนก็รีบเข้ามาในสืบค้นในข่ายมนต์กระแสจิตทันทีไม่ตรวจสอบก็ไม่รู้พอตรวจสอบทันทีก็มีอันต้องสะดุ้งโยงพอดีหลิงเหวินตอบรับคำร้องช่วยคลายข้อสงสัยให้ทุกคนราชครูฟางซินเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตและเป็นอาจารย์ของไทจือแคว้นหยงอันซึ่งก็คือหลางเชียนเฉียวเหตุผลเขาถูกยกให้เป็นหนึ่งในสองนักพรตปีศาจของผลงานช่างชื่อไม่ครั้งงานเลี้ยงเคลือบทองที่นองไว้ด้วยเลือดของราชวงศ์หยงอัน สื่อชิงเสียนกล่าวว่างานเลี้ยงเคลือบทองคืออันใดหลิงเหวินกล่าวว่าท่านเจ้าวายุงานเลี้ยงเคลือบทองนี้เป็นงานเลี้ยงชนิดหนึ่งที่นิยมในหมู่เชื้อพระวงศ์เซียนเลอร์เพราะไม่ว่าจะเป็นภาชนะสำหรับสุราอาหารหรือว่าเครื่องดนตรีล้วนเป็นเครื่องทองฝีมือประณีตหรูหราสุดใดจะเปรียบจึงได้ชื่อนี้มา หลังจากหยงอันก่อร่างสร้างชาติเริ่มแรกกระรั่นสัจจวาจาเป็นที่รับรู้ไปทั่วล่าจะเลิกล้มความฟุ้งเฟ้อของราชวงศ์ก่อนไม่มีวันเจริญรอยตามเป็นอันขาดจะทุ่มเทชีวิตจิตใจบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชาแต่หลังจากผ่านไปหลายสิบปีกหัดเอาอย่างราชวงศ์เซนเลอร์ได้เสียทุกอย่างทุกอย่างที่กลับเข้าอิหรอบตามเดิมวัฏจักรหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านนั้นกงล้อกลับมาที่เดิมหลิงเหวินเล่าต่อว่าคืนวันที่ไทจือหยงอันครบอายุครบสิบเจ็ดปีในวังหลวงจัดงานเลี้ยงเคลือบทองขึ้นส่วนราชครูฟางซินก็อยู่ในงานเลี้ยงเคลือบทองนี้ด้วยมือถือกระบี่เล่มหนึ่งสังหารเชื้อพระองค์ยงอันอยู่ในนั้นจนหมดสิ้น จอกทองพลิกคว่ำโลหิตแดงฉานไหลนองราวกับสุรามีเพียงหลางเซียนชีผู้เป็นไทจือหยงอันที่มัวโอเอมาร่วมงานช้าจึงรอดมาได้และเก็บถูกฆ่าปิดปากไปอยู่เหมือนกัน เหตุการณ์สะเทือนขวัญครานี้แน่นอนว่าสร้างความเสียหายอย่างหนักแก่แคว้นหยงงานหากไม่ใช่เพราะร้างเซียนชิวเป็นที่รักใคร่ของประชาชนทั้งยังทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่มิฉะนั้นคงจะเกิดความปั่นป่วนระส่ำระสายไปทั่วทุกหัวระแหงแล้วไม่ง่ายเลยกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ความสงบราชวงศ์หยงอันประกาศหายอดฝีมือมีความสามารถพิเศษจากทั่วแผ่นดิน เพื่อล่าตัวมือสังหารที่หลบหนีไปได้และท้ายที่สุดก็จับตัวไว้ได้ หลางเซียนจิวสังหารราชครูฟางซินนักพรตปีศาจแห่งยุคด้วยตัวเองทั้งยังผนึกเขาไว้ในโลงสามชั้นก่อนจะตอกฝังลงไปในพื้นดินทว่าราชวงศ์หยงอันยังเรียกว่าสูญเสียอย่างหนักหน่วงนับจากนั้นเป็นต้นมาค่อยๆเสื่อมถอยลงไปทุกวันอย่างยากจะเลี่ยงจนกระทั่งถูกแทนที่ด้วยราชวงศ์ใหม่ในที่สุดหลางเซียนชิวจ้องซีเหลียนเขม็งข้าสงสัยมาตลอดว่าเหตุใดท่านต้องทำเช่นนั้นด้วยท่านบอกว่าท่านทนมองพวกข้านั่งบัลลังก์นี้ไม่ได้แต่ข้าไม่เคยเชื่อทั้งข้าไม่เคยรู้สึกว่าท่านทำไปเพราะอยากชิงมาบัลลังก์เพราะอยากชิงบัลลังก์มาบัดนี้ในที่สุดข้ารู้เพราะอะไร ทวยเทพนั้นต่างพากันอ้าปากตาค้างต่างกล่าวเสียงงึมงำว่านี่เป็นการแก้แค้นไม่ใช่แก้แค้นหรือไรแคว้นเซียนเลือดล่มสลายแล้วเขาก็ต้องเอาให้แคว้นหยงอันล่มสลายไปด้วยนะสิคนหยงอันฆ่าเสด็จพ่อฆ่าเสด็จแม่เขานั้นเขาก็ต้องฆ่าเสด็จพ่อฆ่าเสด็จแม่ของไทจือหยงอันบ้างตาต่อตาฟันต่อพันอย่างไรเล่า แต่ตอนที่ล้มแคว้นเซียนเลิกก็ไม่ใช่สมัยของหลางเซียนจิวเสียหน่อยเขาระบายแค้นอย่างไร้เหตุผลเกินไปแล้ว ข้าละนึกว่าตัวตลกในสามภพเป็นคนเพี้ยนแต่กำเนิดแท้กลับมีนิสัยใจคอโหดร้ายยิ่งวิ่งแล่นไปเป็นราชครูให้แคว้นศัตรูลอบกวนน้ำไม่ขุ่นลงมือทีก็สังหารหมดทั้งราชวงศ์ช้างร้ายกาจนัก เสี่ยเหลียนรู้สึกได้ถึงสายตาของจินอูที่พุ่งมายังตนจึงหลับตาเพียงชั่วประเดี๋ยวเดียวเสียงจินอูกล่าวขึ้นท้ายหัวการที่เจ้ามั่นใจว่าเซียนเลิกก็คือฟางซินเจ้ามีหลักฐานอะไรร้างเซียนชิวผู้ที่สอนวิชากระบี่ให้กระหม่อมก็คือราชครูฟางซิน ตอนเขาลงมือ กระหม่อมไหนเลยจะมองไม่ออกเสียงซุบซิบดังอึ้งมี่กวนน้ำจนคนก็ช่างเถอะจะไหนต้องทำเรื่องเกินความจะเป็นอย่างสอนวิชากระบี่ให้แก่ไท่จือแคว้นศัตรูด้วยเล่ามิหน้าหลังจากเขาขึ้นสวรรค์ครั้งที่สามเคยเห็นเขาแตะกระบี่อีกเลยเขากลัวจะเผยไตนั่นเองล้างเซียนชิวครั้งนี้กระหม่อมไปที่เมืองผีตอนประมือกับพี่รุนโรหิตเชยบุผาพอได้ยินคำว่าเมืองผีกับชื่อของหวาเชิงมีคุณนางเทพไม่น้อยที่ตัวสั่นงันงกขึ้นมาอีกครั้งร้างเซียนซิวกล่าวต่อไป ใช้กระบี่ฟาดสองทีก็กระแทกดาบและกระบี่ออกไปกระบี่นี้เพียงยักยั้งการปะทะโดยไม่ทำร้ายคู่กรณีทั้งสองฝ่ายหากแต่รับการปะทะไว้เสียเองกระบวนท่านี้กระหม่อมคุ้นเคยดียิ่งกว่าผู้ใดเพราะตอนกระหม่อมอายุสิบสองมาอยู่ครั้งหนึ่งได้ออกนอกวังไปเที่ยวเล่นก่อนถูกกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งจับตัวเข้าโจรคนนั้นจับตัวกระหม่อมได้ก็หนีออกมาที่ถนนมีองครักษ์ประจำตัวกระหม่อมไล่ตามมาสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย สู้กันไปได้สักพักจู่ๆนักแสดงปาหีข้างถนนหน้าตาฟกช้ำดำเขียวผู้หนึ่งก็ยื่นกิ่งไม้เข้ามากระทันหันใช้เพียงสองกระบวนท่าปัดกระบี่สองเล่มออกจนช่วยกระหม่อมไว้ได้ในที่สุด เขาเว้นจังหวะก่อนจะเล่าต่อโจรกลุ่มนั้นกับองครักษ์ประจำตัวกระหม่อมสู้กันจนเจ็บหนักทั้งสองฝ่ายนักแสดงปาหีคนนั้นก็พากระหม่อมวิ่งหนีมาตลอดทางจนพากระหม่อมไปส่งที่วังหลวงสำเร็จด้วยเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ของกระหม่อมซาบซึ้งใจที่เขาเข้าช่วยเหลืออยากตอบแทนพระคุณจึงขอร้องให้เขาอยู่ต่อเมื่อพบว่าเขาเป็นผู้มีความสามารถใหญ่หลวงยังได้เชิญเข้ามาเป็นราชครูสอนวิชากระบี่ให้กระหม่อมอยู่ห้าปีเพลงกระบี่ของเขากระหม่อมคุ้นเสียยิ่งกว่าคุ้นกระหม่อมจำผิดได้อย่างไร มู่ฉิงกล่าวเสียงเบาองค์ชายไท่หัวท่านบอกว่าท่านเห็นเงาหนึ่งแต่เงานั้นนอกจากท่านแล้วก็ไม่มีผู้อื่นเห็นอีกเช่นนั้นคำพูดเพียงฝ่ายเดียวของท่านนะสิเขาพูดออกมาในยามนี้ใครจะแก้ต่างให้เสี่ยเหลียนแต่ความจริงกลับลึกล้ำกว่านั้นเพราะเขามั่นใจว่าเรื่องนี้มีคำตอบเป็นที่แน่ชัดแล้วยิ่งแสดงความกังขาหลางเซียนชิวก็ยิ่งพิสูจน์ได้เห็นให้จงได้ในจุดนี้สำหรับเสี่ยเหลียนแล้วกลับไม่เป็นการช่วยเหลือแต่อย่างใดจริงดังคาดหลางเซียนชิวกล่าวทันทีได้รบกวนเอากระบี่มา เทพบูในตำหนักไม่น้อยล้วนพกกระบี่ติดตัวพอได้ยินเขาร้องขอก็มีคนโยนกระบี่ออกมาหลางเซียนชิวกุมกระบี่และยื่นไปด้านหลังเสี่ยเหลียนให้ท่าน พวกเรามาประลองกันตรงนี้เลยไม่ต้องเก็บงำอะไรทั้งสิ้นสู้กันให้สุดฝีมือดูซิว่าวิชากระบี่พวกเราแนวทางกันเดียวหรือไม่วิชากระบี่ของข้าเป็นท่านที่สอนมาหรือไม่ทุกคนล้วนรู้สึกไปในทางเดียวกันว่าการที่เขาขอประลองกระบี่ในตำหนักเซินอู่ก็ออกจากกำเริบเสบสารอยู่บ้างแต่พอนึกถึงเหตุการณ์นองเลือดในงานเลี้ยงเคลือบทองเขาเป็นถึงองค์ไท่จือ แต่ว่าครอบครัวต้องมาถูกฆ่าตายยกครัวเช่นนี้ความพลุ่งพล่านของเขาก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้สื่อชิงเฉียนยังนึกห่วงอาการบาดเจ็บของซี่เหลียนจึงกล่าวขึ้นเซียนชิวองค์ไท่จือเพิ่งจะรับดาบหัวเชิงเพื่อช่วยเจ้ามือขวาต้องกลายมาเป็นเช่นนี้แล้วจะประลองกระบี่กับเจ้าได้อย่างไรไหวพอได้ฟังประโยคนี้หลางเซียนชิวก็เอาฝ่ามือซ้ายฟาดแขนตัวเองเข้าอย่างแรงที่เสียงดังกรับแขนขวาของเขามีหิดพ่นออกมาเป็นฝอยเดี่ยวนั้นจากนั้นเลื่อนก็หยดเป็นสองซ้ายแขนตกห้อยสภาพนี้ไม่จำเป็นก็ต้องตรงไปตรวจดูว่าอาการสาหัส เอาการทวยเทพต่างพากันตะลึงลานเสลียนเองก็ต่างตกตะลึงช้อนตาขึ้นมองทันทีกล่าวว่าเจ้าทำอะไรอ่ะหลางเซียนชิวกล่าวว่าท่านเจ้าวายุกล่าวไม่ผิดท่านได้รับบาดเจ็บที่แขน เพราะช่วยข้าไว้เมื่อครู่ตอนนี้ข้าจึงคืนให้ท่านหนึ่งแขนแต่ส่วนช่วยข้าก็คือส่วนช่วยข้าเรื่องนั้นข้าครอบครัวข้าก็เป็นความจริงเช่นกันข้ารู้ว่าท่านใช้กระบี่ถนัดทั้งสองมืออีกทั้งวิชากระบี่ล้ำเลิศพวกเราใช้มือซ้ายประลองกันหากเป็นลูกผู้ชายก็หยิบกระบี่ขึ้นมา เสี่ยเหลียนมองกระบี่สลับกันกับเขาสุดท้ายก็ส่ายศีรษะข้าสาบานมาตั้งหลายปีก่อนว่าจะไม่ใช้กระบี่ฆ่าคนอีก ได้ฟังประโยคนี้หลางเซียงจือนึกถึงตอนนั้นที่เขารุดไปถึงงานและเห็นแต่ทันได้เห็นภาพคนชุดดำกระชากกระบี่ออกจากร่างพ่อแม่เขาพอดี กระบอกตาพันแดงก่ำดูน่ากลัวขึ้นมาทันใดมือซ้ายได้กลุ่มกระบี่สั่นสะท้านสื่อชิงเสียนโบกแซบปัดเข้าไปตวัดกระบี่เล่มนั้นและกดไว้ข้าเห็นว่าเรื่องนี้น่าจะมีการเข้าใจอะไรผิด และเมื่อราชครูฟางซินผู้นั้นสวมหน้ากากไว้ตลอดเวลาไม่แน่ว่าอาจเป็นผู้อื่นสวมรอยมาให้ร้ายเขาก็ได้ที่จินทรงเห็นว่าอย่างไรพะยะค่ะ ปวงเทพในนั้นพากันไปหันไปทางบัลลังก์หยกอย่างพร้อมเพรียงกันจินอูกล่าวว่าเซียนเลอเซียเหลียนค้อมกายกล่าวรับคำพะยะค่ะคำพูดไทหัวเจ้ายอมรับหรือไม่ยอมรับพะยะค่ะเซียเหลียนกล่าวคำว่ายอมรับนี้กล่าวออกมาด้วยเสียงเย็นชาแตกต่างกับน้ำเสียงที่ผ่านผ่านมาของเขาเป็นยิ่งนักทำเอาสีหน้าเฟิงซินมู่ฉิงและสื่อจิงเซียนแปรเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงจินอูพยักหน้าถามอีกว่าราชครูฟางเซียนเหตุการณ์นองเลือดงานเคลือบทองนั้นตกลงใช่เจ้าหรือไม่เงียบไปครึ่งเสียงเงยหน้าขึ้นถูกต้องเป็นกระหม่อมเองพะยะค่ะคำพูดนี้หนักแน่นชัดเจนไม่มีที่ให้กลับคำใดๆอีกหลางเซียนชิวท่านยอมรับแล้วเช่นนั้นก็ดียิ่งนัก ตามที่เคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ในสวรรค์ชั้นบนขุนนางเทพที่มือเคยเปื้อนเลือดมนุษย์เดินดินนั้นมีมากมายนับไม่ถ้วนถ้าหากพูดกันจริงๆแล้วกลับมีไม่กี่รายที่กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตอันเนื่องมาจากหนี้โลหิตครั้งเก่าก่อนเช่นนี้คงเพราะมนุษย์เดินดินเหล่านั้นไม่เคยมีลูกหลานคนใดที่เอาฐานจนได้บรรลุขึ้นสวรรค์และค่อยอาศัยฐานะขุนนางเทพมาเอามือมาเอาความกับมือสังหารดังเช่นล้างเซียนเฉียวกรณีเผยซิ่วก่อนหน้านี้แม้จะมีแม่ทัพเผยคุ้มกะลาหัวแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นจำต้องถูกเนรเทศลงไปยังโลกมนุษย์ทว่าซีเหลียนกลับไม่ใครเป็นที่พึ่งได้เลยมาตอนนี้เกรงว่าคงเหลือแต่แค่เพียงจินอูจะว่าคำนึงถึงมิตรภาพเก่าแก่หรือไม่และจะมีแก่ใจช่วยปกป้องเขาหรือไม่เท่านั้นเองถึงกระนั้น ก็มีเรื่องหนึ่งทวยเทพไม่เข้าใจมาตลอดจินอูคิดอย่างไรกับซีเหลียนกันแน่ไท่จือเสี่ยนเริ่มบรรลุขึ้นสวรรค์ครั้งแรกแน่นอนว่าย่อมจะให้ความเมตตาเอ็นดูอย่างยิ่งแต่ตอนขึ้นสวรรค์ครั้งที่สองพวกเขาก็สู้กันยกหนึ่งซีเหลียนยังได้แทงใส่จินอูไปเสียหลายกระบี่ก่อนถูกจับตัวไว้ได้พอขึ้นสวรรค์ครั้งที่สามทั้งคู่กลับปัดต่อกันค่อนข้างปรองดองเลยทีเดียวคล้ายกับลืมเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นไปแล้วอีกทั้งจินอูยังมอบวิมานหลังใหม่ซึ่งตั้งทำเลที่ดีที่สุดของเซียนจินให้แก่เขาเล่นเอาใครต่อใครต่างตีความไปแตกเลยทีเดียวด้วยเหตุนี้ใบหูหลายคู่จึงกางกันพึง รอฟังว่าเบื้องบนท่านนั้นจะเอาอย่างไร นึกไม่ถึงว่ามรอจินอูตอบความเสียงส่งเสียงออกมาก่อนแล้วเซียนเล่อมีเรื่องอันไม่บังควรจะขอร้องหนึ่งเรื่องพะยะค่ะจินอูกล่าวว่าเจ้าว่ามาขอตินทรงลบกระหม่อมออกจากทะเบียนเซียนเนรเทศลงเป็นโลกมนุษย์ด้วยเถิดพะยะค่ะเซียนเหลียนกล่าวขุนนางเทพส่วนหนึ่งตกตะลึงนึกถึงกับนึกเลื่อมใสอยู่ว่าจะมีใครกันเล่าที่อยากถูกเนรเทศบรรลุขึ้นสวรรค์นับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายอุตส่าห์ปีนขึ้นมาได้สูงป่านนี้อยู่ๆก็ร่วงลงไปแต่แค่คิดก็เสียดายแทบตายแล้วนี่ถึงขนาดกล้าร้องขอจินอูทื่อๆว่าทรงเนรเทศกระหม่อมลงไปเถิดเป็นพวกเขาคงไม่ทำลงคงทำไม่ลงเด็ดขาด แต่ก็มีขุนนางเทพอีกหลายท่านที่ไม่เห็นเป็นเรื่องจริงจังนักอย่างไรเสียก็ก่อเรื่องวุ่นวายขนาดนี้แล้วทำทีเป็นยอมถอยเพื่อรุกอย่างไรดีกว่าทำปากแข็งให้ตายก็ไม่ยอมรับอีกทั้งเสี่ยเหลียงถูกเนรเทศมาแล้วถึงสองครั้งหากจะตกลงไปอีกเป็นครั้งที่สามสำหรับเขาแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรถูกขับเสียจนน่าจะชินชาแล้วกระมัง หลางเซียนชิวกลับกล่าวว่าท่านไม่เป็นต้องในเทศตัวเองที่ท่านบรรลุขึ้นนั้นส่วนก็นั่นเป็นความสามารถของท่านข้าแค่อยากสู้กับท่านรู้ดำรู้แดงไปเลยก็เท่านั้นเซียเหลียนกล่าวว่าข้าไม่อยากประลองกับเจ้าหลางเซียนซินกล่าวว่าเพราะเหตุใดใช่ว่าท่านไม่เคยสู้กับข้ามาก่อนนี่ศึกนี้ไม่ว่าเป็นหรือตายก็จบลงเพียงเท่านี้ เซียเหลียนกล่าวเสียงเรียบไม่ใช่เพราะอะไรทั้งนั้นสู้กับข้าเจ้ามีแต่จะตายอย่างไม่ต้องสงสัย จบตอนครับ